ผู้ชายในโลกเรานี้ มีทั้งดีทั้งเสีย บางคนเขาก็มีเมีย น้องควรดูเสียให้ดี
ก็เรานั้นเป็นศิลปิน ต้องหากินทางเสียง ถ้ามีคู่ ก็มักจะเสี่ยงทำให้ชื่อเสียงบัดสี
เชื่อเถิดยุคนี้นวลน้อง ไอ้เรื่องรำร้องเขารับ ทั้งแฟนคงแฟนคลับ เขาต่างต้อนรับสุขี
ถ้าเลือกแฟนเป็นนักมวยเอาไว้คอยช่วยคุ้มภัย
นักมวยนั่นแหละตัวร้าย อาจเหวี่ยงหมัดใส่โฉมศรี
ถ้างั้นมีแฟนเป็นตำรวจ เอาไว้คอยอวดชาวบ้าน
ตำรวจเดี๋ยวนี้ชำนาญ เขาหลอกฟันของฟรี
อย่างงั้นมีแฟนเป็นหมอ ยามป่วยได้รอรักษา